ครับก็เอ่อวันนี้พี่ๆผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็มาพบกับพนักงานกบขนะครับ ก็อยากจะให้แต่ละท่านช่วยแชร์ให้หน่อยครับว่าพนักงานกบขของเราเนี่ยมี anatomy เป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเริ่มจากพี่ท่านนี้ก่อนเลยก็ได้ครับ
ครับผมก็จากฐานที่ผมอยู่นะครับ จะเป็นความฐานของแบบความอ่อนตัวครับ ของพี่ๆแต่ละคนนะครับ ก็จะมีความอ่อนตัวที่คนที่มีความอ่อนตัวมากครับ ก็จะมีความอ่อนตัวได้เยอะมากเลย แต่ว่าส่วนกลุ่มที่แบบว่าไม่ค่อยมีความอ่อนตัวครับ ก็จะมีความอ่อนตัวที่แบบน้อยมาก ทั้งด้านอ่าอ่าร่างกายส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างครับ
อืมครับแล้วอีกสองท่านนี่ครับอยู่จุดไหนกันบ้างครับ
อ่าของหนูจะดูแลเรื่องเป็น posture scan ค่ะ เป็นการดูพวกโครงสร้างของร่างกาย เป็นการดูแนวของร่างกายว่าสรีระของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งสิ่งที่เห็นที่นี่นะคะวันนี้ก็คืออันแรกเลยเป็นอันหลักๆเลยก็คือการที่ตัวสะโพกอะค่ะ จะมีการยืนและแอ่นตัวไปด้านหน้า มีคอยืดไปทางด้านหน้า มีไหล่ห่อ แล้วก็ยิ่งถ้าดูทางด้านข้างจะเห็นชัดเลยค่ะว่าอ่ามีการบิดตัวตลอด ใช่ ซึ่งอาจจะมาจากสาเหตุของการนั่งทำงานที่ไม่ถูกต้อง อาจจะมีการนั่งไขว่ห้าง อาจจะมีการเท้าโต๊ะ เท้าคาง คอยื่นไปทางด้านหน้าหลังค่อมไหล่ห่ออะไรประมาณนี้ค่ะ
อันนี้คือเป็นเป็นเรียกว่าอะไรครับ
เป็น posture scan ค่ะ
อ๋อครับผมแล้วอีกท่านหนึงอะครับ
อ่าพอดีผมอยู่ทางด้านของ cardiovascular test ครับ เป็นกับเป็น hand grip test คือ test ความแข็งแรงของของของแขนกล้ามเนื้อการแข็งแรงซึ่งเริ่มจากแขนก่อนคือความแตกต่างของสองข้างเนะครับ มันควรจะเท่าๆกัน แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับในเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะมีด้านที่แข็งแรงกว่าและด้านหนึ่งจะอ่อนกว่าชัดเจนครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ cardio ครับคือให้ทำ step test คือเดินขึ้นลงบน step สามนาที การออกกำลังกาย สาม นาทีนะครับเป็นการออกกำลังกายที่ไม่ค่อยหนักมาก แต่ว่าจะมีแบ่งเป็น สอง กลุ่มจะชัดเจน คือกลุ่มที่เคยออกกำลังกาย heart rate จะดี คือตอนต้นเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก หกสิบ บางคนอยู่ที่ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วพอออกกำลังกาย สาม นาทีก็ขึ้นมาหลักร้อยนิดๆไม่เกิน แต่อีกกลุ่มหนึ่งจะเริ่มที่ใกล้ๆกัน เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แต่พอออกกำลังกายแค่ สาม นาทีขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นกลุ่มที่จะชัดเจนแบ่งว่ากลุ่มที่เคยออกกำลังกายก็จะมีความฟิต ในการออกกำลังกาย สาม นาทีใช้หัวใจเต้นแค่เล็กน้อยกับอีกกลุ่มที่ไม่ออกกำลังกายเลยออกกำลังกาย สาม นาทีอาการเหนื่อยมากครับ ก็จะชัดเจนว่าพอไม่ออกกำลังกาย cardio ไม่ดีหายใจไม่ดีเหนื่อยง่าย
สภาพมันก็ต่างกันชัดเจนเลย
ใช่ครับ มีเป็นกลุ่มที่ชัดเจนทั้งคู่ครับ
ครับผมครับแล้วก็พี่ๆผู้เชี่ยวชาญอีก สาม ท่านนะครับ ก็อยากจะให้ช่วยแชร์ครับว่าในแต่ละจุดที่พี่ๆประจำอยู่นะครับ เจอกับพนักงานกบขเราเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากพี่ท่านนี้ก่อนเลยครับ
ครับอ่าผมอยู่ในในใน station ที่ วัดเปอร์เซ็นต์ไขมันใต้ผิวหนังนะครับหรือใช้
ครับ
skinfold นะครับเป็นการวัด ปริมาณไขมันนะครับแต่ละส่วน นะครับส่วนที่เราที่เราใช้เนี่ยเราจะวัดในส่วนของ แขนนะครับหน้าท้องแล้วก็ต้นขานะครับจากนั้นก็เอามาหาค่าเฉลี่ยเพื่อที่จะได้คำนวณได้ว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันของคนคนนั้นเนี่ย มีเปอร์เซ็นต์มากน้อยเท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็จะมีผลนะครับซึ่งมันถามว่าดูอะไรได้บ้างมันก็จะดูได้ว่า คนคนนี้เนี่ย บางทีไม่ได้อ้วนนะแต่เปอร์เซ็นต์ไขมันใต้ผิวหนังเขาเยอะนะครับก็จะเป็นบ่งบอกได้ว่า
อืมครับ
ปริมาณ ของ กล้ามเนื้อเขาเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะครับกลายเป็นไขมันแทน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้อ้วนนะ นะฮะอันนี้ ก็ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังดูได้ว่าสำหรับคนที่ มีค่า บี เอ็ม ไอ ที่เกิน นะครับ แล้วก็มี ไขมันใต้ผิวหนังเยอะ นะครับพอเราวัดออกมาแล้วเนี่ย ค่าตัวเลขนี้มันจะสามารถทำให้เขาเอาไปคำนวณนะครับแล้วก็ ปรับเรื่องอาหารการกินให้มันดีขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้น การวัดเปอร์เซ็นต์ไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยมันก็จะบ่งบอกได้หลายอย่าง นะครับเรื่องของสุขภาพโภชนาการด้วย
ครับ
นะครับ
อ่าแล้วอย่างอย่างอย่างอ่าสมาชิกกบขที่มามาร่วมกิจกรรมวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
ดีหรือไม่ดีหรือยังไงฮะ
เอาเป็นว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับยังไม่ได้ถึง
ครับ
เก้าสิบ นะเพราะผมยังมองว่ามีบางคนที่เขาออกกำลังกายนะฮะแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบผมถือว่าอยู่ในในถ้าเกิดว่าเทียบก็ถือว่ามีออกกำลังกายบ้าง
ครับ อืม อืม
นะครับแต่ชั้นไขมันใต้ผิวหนังก็ยังถือว่าเยอะอยู่
เยอะอยู่ใช่ไหม
ใช่เยอะเยอะเยอะอยู่นะครับก็อาจจะต้องอาจจะต้องเพิ่มในส่วนของการออกกำลังกายที่มันเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อ
<laughs> ครับ ครับ
แล้วให้มันดีขึ้น
โอเค
นั่นเองนะครับ
ดีมากครับเป็นประโยชน์มากเลยครับงั้นเดี๋ยวเชิญพี่ท่านต่อไปได้เลยครับ
ค่ะ
ครับผมนี่จุดอะไรครับผม
ในส่วนของพี่เนี่ยพี่อยู่ในเอ่อ
ครับ
posture scan กับ consult เนาะตอนที่ posture scan เนี่ยก็จะเห็นในเรื่องของตัวเอียงบิดอะไรเงี้ยสะโพกบิดอะไรเงี้ย เอ่อ คางยื่นอะไรเงี้ยพอมาในส่วนของ consult เนี่ยก็จะได้คุยมากขึ้นละก็คือพอมาคุยเรื่องของดูตั้งแต่เรื่องของความดัน เรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจความดันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเจอในเรื่องของความดันต่ำต่ำมากกว่าที่จะเอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะมีความดันปกติ แล้วก็จะมีค่อนข้างที่มาต่ำก็คือต่ำเลยกับสูงก็จะเป็นภาวะคนที่อายุค่อนข้างมากมากแล้วก็จะมีภาวะความดันสูง
ครับ
คนที่เป็นความดันต่ำเนี่ยอายุค่อนข้างน้อยแต่ความดันต่ำจากเท่าที่สอบถามก็คือเรื่องของการนอนการหลับการนอนพักผ่อนที่ไม่เพียงพออือฮึอันนี้มีผลต่อเรื่องของความดัน
อันนี้คือเจอเยอะเลยใช่ไหมครับความดันต่ำ
ใช่อายุน้อยๆเนี่ยก็เท่าที่คุยก็คือมีดูซีรีส์บ้างมีอะไร <chuckles>
อืมครับ
ก็ทำให้นอนดึกอะไรเงี้ยอือฮึ
ครับ
แล้วก็พอมาในเรื่องของอ่าบุคลิกท่าทางเนาะ ก็คือมีเท่าที่สอบถามว่าเอ่อด้วยการที่เจอที่สะโพกบิดยืนตัวชิดไปเอ่อเอียงไปข้างหน้าหรือแบบคางยื่นอะไรเงี้ยอ่าเรื่องของสะโพกบิดเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบนั่งไขว่ห้าง นั่งพับขาขึ้นมา
อืม
อือฮึด้วยท่านั่งที่ผิดปกติพวกเนี้ยท่านั่งที่ไม่ใช่ท่านั่งสำหรับการทำงานพวกเนี้ยมันเลยทำให้มีปัญหาเรื่องของสะโพกที่มันไม่เท่ากัน
ครับ
ของการสะโพกที่มันบิดไปด้านหน้าหรือว่าเอียงอะไรเงี้ย ส่วนเรื่องของคางที่ยื่นหรือ การเอียงศีรษะที่เอียงเอียงซ้ายเอียงขวาไม่เท่ากันเนี่ยเป็นเพราะว่าบางคนเนี่ยตั้งคอมพิวเตอร์ไม่ไม่ได้ตั้งตรงด้านหน้าแล้วเวลาที่ทำงานเนี่ยใช้การเอียงคอเพื่อทำงาน
อืมครับ
คือเหมือนข้างหน้าคุยสนทนากับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วคอมพิวเตอร์อยู่ด้านข้างแทนที่จะเป็นการหันตัวเองเพื่อเข้าไปทำงานคอมพิวเตอร์แต่ใช้การเอียงศีรษะไปแต่ตัวยังอยู่แนวตรงอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วนี้ก็จะแบบให้คำปรึกษาไปแล้วก็ ในที่ เจอกลุ่มสูงอายุก็จะเริ่มมีอาการปวดเข่าเริ่มมีภาวะของเข่าเสื่อมอะไรเงี้ยก็จะแนะนำท่าออกกำลังกายว่าต้องเดินในน้ำต้องฝึก squat ฝึกเพิ่มความแข็งแรงเพราะว่าการเสื่อมของข้อเนี่ยมันไม่แก้ไขไม่ได้ละ
อ๋อ
เราต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเข้ามาช่วยพยุงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็จะเจอกลุ่มพวกนี้มากกว่า
ครับอ๋อประมาณนี้ ครับ
ใช่
ครับผมแล้วอีกจุดหนึ่งแหละครับของพี่เป็นดูเกี่ยวกับอะไรครับ
ของผมอยู่ในส่วน อ่าของผมอยู่ในส่วนของการทรงตัวหรือว่า
ครับ
balance นะครับผมก็พนักงานที่นี่ส่วนใหญ่เนาะก็จะอยู่ในลักษณะที่เป็น
ครับ
ดี ดีถึงปานกลางนะครับผมคนที่แย่เลยก็มีนะครับผมแค่ขึ้นไปยืนทรงตัวแล้วก็ ไม่อยู่แล้ว
อืม
การทดสอบเนี่ยผมจะใช้ให้พี่พี่ๆพนักงานเนี่ยขึ้นไปยืนบนแผ่นโฟมซึ่งเป็นลักษณะนุ่มๆแล้วจะใช้การจับเวลาเพื่อเทียบกับเกณฑ์อายุนะครับผมในแต่ในแต่ละช่วงอายุก็จะมีเกณฑ์ของเขาแล้วเราก็จะมาบ่งบอกว่าคนไหนดีคนไหนไม่ดีแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่พบเป็นในลักษณะที่แย่ไปเลยเนี่ยเข้ามาจากปัจจัยก็คือหนึ่งแหละน้ำในหูไม่เท่ากันปัจจัยเรื่องของสายตามีตาเอียงมีอันนี้ก็ส่งผลเรื่องของ
ครับ
balance ทางนั้นนะครับผมบางคนมีเรื่องของเส้นประสาทหูเสื่อมตรงนี้ก็นำมาซึ่ง balance ที่มีปัญหานะครับผมผมก็ได้มีการแนะนำเรื่องของการฝึกฝนให้เขากลับไปฝึกที่บ้านนะครับผมเป็นการเดินต่อเท้าง่ายๆหาหมอนเก่าๆมาฝึกยืนนะครับผมในคนที่ ในคนที่ balance ไม่ดีเนี่ยช่วงช่วงในวัยกลางคนเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่ค่อยมีผลกระทบต่อชีวิตของเขามากหรอกแต่ในวันหนึ่งที่เขาอายุมากขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะต้องใช้มากขึ้นใช้มากขึ้นเรื่อยๆและถ้าเราไม่ย้อนกลับมามองถึงจุดตั้งต้นตรงนี้มันจะนำไปสู่ปัญหาที่เสี่ยงต่อการล้มในอนาคตนะครับผมนอกจากการล้มที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการแตกการหักของกระดูกในคนที่มีอายุมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมก็แนะนำพี่ๆเขาไปบางส่วนว่าแบบควรที่จะมีการฝึกเรื่องของ
ครับ
balance ง่ายๆที่บ้านได้นะครับผมสามารถทำเองได้ที่บ้านครับ
ครับ อ๋องั้นขอถามเพิ่มเติมนิดนึงนะครับแล้วอย่างเงี้ย แต่ทดสอบเองที่บ้านได้ไหมครับเรื่องของ balance
ทดทดสอบเองที่บ้านได้ครับผมแต่ผมแนะนำว่าถ้าเราเข้าใจวิธีการทดสอบให้คนมีให้มีหาเพื่อนสักคนมาช่วยในเรื่องของการทดสอบก็สามารถทำได้และการฝึกที่บ้านเนี่ยมันก็เป็นตัวทดสอบเราอย่างหนึ่งว่าเราพัฒนามากขึ้นไหมในเรื่องของตัว
ครับ
balance นะครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ